Doors closing.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Woody ดีแต่เที่ยวนะคะ ใครที่หลุดเข้ามานะคะ กดไลค์กด subscribe ให้วอดอกันเลยค่ะ วันนี้นะคะวอดอนั่งรถไฟมาทำงานค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าบรรยากาศรถไฟเมืองชิคาโก้นะคะ เป็นยังไงนะคะ ตาม Woody มาดูเลยค่ะ นี่วอดอนะคะ อยู่ที่สถานีรถไฟ Blue Line เลยนะคะ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันของเขานะคะ แล้วก็ไป tap ที่เครื่องนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวว่าโอ้ยเสียงดังขนาดนี้จะได้ยินก็พูดไหมเนี่ย วันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์นะคะวอดอก็ต้องไปทำงานที่ downtown นะคะวอดออยู่ประมาณชานเมืองออกมาประมาณแปดไมล์จากที่ทำงานนะคะคือไป downtown ไปไป Loop นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ไปโอแฮร์สนามบินไฟทุกสายนะคะ เขาจะพาเราเนี่ยไปเข้า Loop นะคะ หรือว่า downtown ชิคาโก้นะคะ โอ้ได้ยินเสียงรถไฟแล้วสงสัยรถไฟมาแล้ว ตอนนี้นะคะวอดอก็อยู่ State and Lake แล้วนะคะ และทีว่าที่สถานีนี้นะคะ ก็จะไปต่อที่หลาย ๆ หลาย ๆ สายได้นะคะ รถไฟหลาย ๆ สายนะคะ มีทั้งสีสีส้มสีเขียวนะคะ สีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ State and Lake นะคะเป็นสถานีใหญ่นะคะ ที่เขา ต่อใน loop นะคะไปได้ไปได้หลาย ๆ สายนะคะนี่บรรยากาศข้างใน รางเขาก็จะดูแบบกระฉึกกระฉักดูเก่านิดนึงนะ ตรงนั้นก็จะมีคนไม่มีบ้านอยู่นะคะนี่ สภาพนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายนะคะที่ฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นฝั่งที่จะไปที่ทำงานวอดอได้นะคะ แต่ฝั่งนี้ก็จะกลับไปอีกทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยววอดอต้องไปต่อรถไฟอีกฝั่งหนึ่ง ปกตินะคะ สถานีนี้มันจะแบบยุ่งวุ่นวายมากนะ คนจะเยอะมากเลยนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ คนมันก็จะยังน้อยอยู่นะคะ ที่นะคะของ สถานีรถไฟต่างๆนะคะ ซึ่งวอดอเนี่ยเขาขึ้นมาที่เออร์วิงพาร์คตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เราก็นั่งมามาลงใน Loop ใน Loop นี่ก็คือเป็น downtown นะคะ เราก็มาดู detail นะคะว่า detail ต้องไปตรงไหน คือสถานีที่วอดอจะต้องลงคือรูสเวลตรงนี้นะคะ นี่เราก็มาดูเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้วอดอเนี่ยอยู่ Clark and Lake วอดอก็ต้องนั่งสายเนี่ยมีสายสีส้มสีเขียวนะคะที่จะวนใน loop แล้วไปลงที่รูสเวลได้นะคะ สีส้มที่จริงสีแดงก็ได้แต่สีแดงต้องเดินนานหน่อยนะ เนี่ยนะคะวอดอก็ลงจากใต้ดินเพื่อจะขึ้นมาข้างบนดินนะครับ รถไฟที่ชิคาโกเนี่ยเขาก็มีทั้งใต้ดินลงดินบนดินนะฮะอย่างสายสี สีฟ้าเนี่ยจะทั้งลงทั้งขึ้นนะคะสายสีแดงก็เหมือนกันเวลาเขาอยู่ downtown เนี่ยเขาจะอยู่ใต้ดินนะฮะ นี่เขามีที่ชาร์จ iPhone ตรงนี้ด้วยนะใครแบตหมดชาร์จตรงนี้ได้ดู เนี่ยนะคะก็นี่ เป็นป้ายเลยนะคะว่าจะต้องไปไหนนะคะ ถ้าวอดอจะต้องไปที่ทำงานนะคะวอดอก็จะตามป้ายไปมิดเวย์กับฮาเลมนะคะ ครั้งที่แล้ว ไปผิดสายก็ชีวิตเปลี่ยนค่ะ อันนี้เราขึ้นรถไฟเอ่อขึ้นมาสัก ขึ้นมาเนี่ยบันไดเนี่ยสามรอบแล้วนะคะสูงขนาดไหน วันที่มาขึ้นวันแรกนะครับคน homeless คนไม่มีบ้านเยอะมากกลิ่นแบบกลิ่นฉี่แบบแรงมาก คนที่ต้องมารอรถไฟในหน้าหนาวนี้นะคะเขาก็จะมีฮีเตอร์มีห้องฮีเตอร์ให้ด้วย นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นข้างล่างนะว่าข้างล่างเนี่ยเขาก็มีตู้ที่จะขายบัตรรถไฟนะคะคนที่ไม่มีแอปพลิเคชันก็สามารถซื้อบัตรรถไฟใช้เงินสดซื้อได้เลยค่ะข้างล่างตรงที่วดออยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่เขามาต่อรถกันนะคะสายสีน้ำตาลสีเขียวสีส้มนะคะอย่างตอนนี้วดอก็จะนั่งสายสีส้มไปลงที่สถานีรูสเวลต์นะคะนี่รถไฟกำลังมาเลยค่ะ เฮ้ยไม่มีคนเลยโบกี้เป็นของฉัน อันนี้เขาก็จะไปมิดเวย์นะคะ ก็จะมีแบบป้ายเตือนต่างๆนะคะว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินเป็นยังไงนะคะข้อห้ามนะคะว่าห้ามทำอะไรบ้างในนี้นะคะช่วงโควิด สิบเก้า ใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าให้รักษาระยะห่างนะคะหกฟีตนะคะใส่หน้ากาก
Station at Washington. This is an Orange Line train to Midway.
วดอก็ได้ยินเสียงรถไฟประกาศว่าตอนนี้ถึงสถานีรูสเวลต์แล้วนะคะซึ่งเป็นสถานีที่วอดอเนี่ยจะต้องลงไปทำงานนะคะ ก็ ไปนะก่อนลงรถไฟก็ต้องดูก่อนนะคะว่าไม่ลืมอะไร เย้ถึงแล้วตอนนี้วอดอก็อยู่สถานีรูสเวลต์แล้วนะครับ ขอบคุณมากค่ะ บาย ลงมาจากรถไฟก็มาต่อรถเมล์ตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็เสียค่าต่อรถเมล์เนี่ยยี่สิบห้าเซนต์เท่านั้นนะ อยากจะบอกว่าราคารถเมล์รถไฟที่ชิคาโก้นี่เป็นราคาที่มันเข้าถึงได้ง่ายนะก็สองเหรียญยี่สิบห้าเซนต์นะคะสำหรับขึ้นรถเมล์สองเหรียญห้าสิบเซนต์สำหรับขึ้นรถไฟ ต่อสายทีหนึ่งก็ยี่สิบห้าเซนต์ค่ะ นั่งไปได้เลยตลอดสายนะคะ ไม่ว่าจะนั่งใกล้ไกลก็ราคาเดียวกันหมด วอดอก็ถึงแถวแถวร้านที่ทำงานแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางไปทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะคะราวๆนี้หรือ สี่สิบห้านาทีไม่เกินดีนะคะ ขึ้นมาประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสิบสามนาทีแล้วนะคะ Good morning chef we have order we have order already <laughs> เชฟเชฟเชฟมีออเดอร์แล้วค่ะ ยังไม่ถึงร้านเลยค่ะถึงแล้ว เย้ ถึงร้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถึงร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ มาก่อนเวลาอีกด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ ซี ที เอ นะคะ ที่ทำให้วอดอมีวันนี้นะคะ ก็จะบอกเพื่อนๆว่า ซี ที เอ หรือว่ารถเมล์รถไฟนะคะ ในชิคาโก้ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายและควบคุมนะคะ ทุกทุกพื้นที่นะคะในชิคาโก้ แต่ถามว่ามันจะเร็วมากไหมก็คงไม่เท่ากับการขับรถนะคะส่วนราคาก็ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยานะคะ สามารถจับต้องได้นะคะ แล้วก็มันก็ทุกสถานีก็บางสถานีก็ดูเลิศดูดีไปหมด บางสถานีก็ดูแบบโอ๊ยคนคนไม่มีบ้านเยอะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็สะอาด บางทีก็สกปรกนะคะ คละกันไปนะคะ แต่ถือว่า overall สองเหรียญยี่สิบห้าเซนต์ต่อหนึ่งเที่ยวนะคะ หรือว่าเดือนละหนึ่งร้อยเหรียญ unlimit ไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นราคาที่ทุกๆคนสามารถที่จะเข้าถึงได้และไม่จำเป็นต้องมีรถนะคะ ส่วนตอนนี้วอดอถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอตัวไปทำ side job ก่อนนะคะ เพราะปกติไม่ค่อยมาเช้ากับเขานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe ให้วอดอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้วอดอในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะพี่เกดแล้ว ออเดอร์มา